สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับจะมารีวิวนะครับตัวนี้กล่องเครื่องมือช่าง SATA นะครับตัวนี้เป็นกล่องเหล็กนะครับรหัสรุ่นสินค้านะครับก็เป็น 95104A70 นะครับตัวนี้70 คืออะไรตัวนี้นะครับเป็นกล่องเหล็กนะครับภายในจะประกอบไปด้วยชุดเครื่องมือ SATA 70 ชิ้นครับเป็นกล่องเหล็กแบบ 5 ชั้นนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเปิดกล่องมานะครับก็จะมี 5 ชั้นครับนี่ครับ เริ่มจากด้านซ้ายมือก่อนนะครับซ้ายมือก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเป็นกลุ่มคีมนะครับคีมตัดนะครับ คีมปากแหลมครับ แล้วก็คีมปากแหลมนะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มประแจแหวนข้างปากตายนะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 24 ครับตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นหกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมก็จะแบบพับเก็บได้นะครับตัวนี้สะดวกนะครับพกพาได้นะครับ มี feeler gauge นะครับตัวนี้ครับใช้ตั้งวาล์วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับก็จะมีประแจเลื่อนครับตัวใหญ่นี่ครับ SATA นะครับ300 มิลนะครับ30 เซนตัวนี้ ก็จะมีค้อนครับค้อน SATA นี่ แล้วก็จะมีไขควงนะครับ ปากแบนไขควงแฉกนะครับก็จะมี2ขนาดนะครับก็จะเป็นตัว สั้นกับตัวยาวนะครับนี่ นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีด้ามขันนะครับก๊อกแก๊กนะครับ4หุ่นนะครับอยู่ในกล่องด้วยนะครับ แล้วก็มีด้ามขันตัว L นะครับอยู่ในกล่องด้วยพิเศษนะครับคือมีลูกบล็อกยาว3ลูกนะครับก็คือ17 19 21นะครับ ตัวนี้นะครับสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นลูกบล็อกครับตั้งแต่เบอร์8มิลนะครับจนถึง32มิลนะครับตัวใหญ่นี่นะครับ แล้วก็ ในกล่องก็จะมีด้ามขันมาให้ด้วยครับด้ามต่อนะครับ5นิ้ว10นิ้วนะครับรวมถึงด้ามข้ออ่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่อง70ชิ้นนะครับใครที่ต้องการงาน service นอกสถานที่หรือว่าติดบ้านติด อู่ไว้ก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับจัดเก็บสะดวกนะครับในกล่องนะครับประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ